คณะกำลังเกิดขึ้นสูงที่สุดในประวัติการนะครับกว่า300ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐอเมริกาเลยทีเดียวสถานการณ์จนถึงขนาดนี้ถึงทําให้ประเทศต่างๆโดยเฉพาะในฝั่งสหภาพยุโรปจึงเร่งต้องการที่จะให้เกิดสงครามจึงเร่งที่ต้องการจะให้เกิดโรคระบาดเพื่อได้ขายวัคซีนและได้ขายอาวุธมากขึ้น สวัสดีครับมาพบก,กับผมเทือศักดิ์จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววีหกนิวส์นะครับวันนี้นะก็มีประเด็นที่น่าสนใจที่เกี่ยวข้องกับเรื่องราวของการต่างประเทศการต่างประเทศช่วงนี้ต้องจับตามองเป็นพิเศษนะครับเพราะว่าโอกาสจะเกิดสงครามนิวเคลียร์ค่อนข้างจะสูงนะฮะมาหาาำนาดเล่นกันแรงเลยทีเดียว ราคาน้ำมันส่งตัวหลังจากรัสเซียผ่อนปรนแบนการส่งออกนะครับหุ้นสหรัฐอเมริกาปิดบวกทองคำก็มีการปรับลดราคาน้ำมันตอนนี้ก็กลับมาส่งตัวหลังรัสเซียผ่อนปรนมาตรการแบนการส่งออกเชื้อเพลิงนะครับส่วนวอลล์สตรีทปิดบวกทองคำปรับลดนักลงทุนจับตาข้อมูลทางเศรษฐกิจและความเห็นของสมาชิกคณะกรรมการกำหนดนโยบายเงินเฟดในช่วงปลายสัปดาห์ ในขณะที่ต้องถึงมือพี่ใหญ่สหรัฐอเมริกาก็ส่งมอบรถถังแอบรานะครับถึงยูเครนแล้วหวังใช้ทะลวงฝ่าแนวป้องกันของทางฝั่งรัสเซียยูเครนได้รับรถถังประจันบาลแอปรามของสหรัฐอเมริกาเป็นที่เรียบร้อยจากคำถแถลงของประธานาธิบดีโวโรโรมีเซเลนสกี้จากการเคลื่อนไหวซึ่งช่วยเสริมแสนยนุภาพ แก่กองบัชก,การของอยูเครนในขณะที่พวกเขากําลังหาทางนะฝ่าแนวป้องกันปราการหนาแน่นของทางฝ่ายรัสเซียนะครับในขณะที่ตาต่อตาฟันต่อฟันฮะรัสเซียก็มีการยกระดับเอาคืนนะครับขึ้นบัญชีดําล่าหัวประธานศารโลกรัสเซียเปิดเผยว่าได้ใส่ชื่อบิโอเตอร์ออ มันสกีนะครับประธานศาลอาญาระหว่างประเทศหรือ ICC ในบัญชีต้องการตัวการเคลื่อนไหวตอบโต้กรณีศาลแห่งนี้ออกหมายจับวาลาดามียปูตินผู้นำของรัสเซียข้อกล่าวหาว่าเป็นอาชญากรสงครามนะครับอย่างไรก็ตามกระทรวงมาดไทยของรัสเซียไม่ได้ให้รายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับข้อกล่าวหาที่มีต่อออฟมันสกีนะครับแต่อย่างใดสัตเทือนนะคร เปโตรดอลลาร์ dollar, สหรัฐอย่างหนักเลยเวเนซุเอลาเชื่อนะครับอนาคตกลุ่มบริกจะคุมตลาดพลังงานมุ่งสู่การลดเงินพึ่งพาของสหรัฐอเมริกายวานกินปินโตนะครับรมตรีต่างประเทศของเวเนซุเอลาคาดว่าการขยายขอบเขตเปิดรับสมาชิกใหม่ของกลุ่มบิกนะครับจะรวมตัวกันของ เหล่าผู้ผลิตนะครับและผู้บริโภคพลังงานรายใหญ่มอบผลทางสำหรับการมุ่งสู่การพึ่งพานะครับลดการพึ่งพาเงินดอนลลาร์สหรัฐอเมริกาในด้านการค้าระหว่างประเทศนี่ก็เป็นสาเหตุหลักๆที่มีการบีบจีนไม่จบลงง่ายๆมอนเตเนโกรโปรดจัดนะครับแข่งคนขี้เกียจที่สุดนานเป็นเดือนแล้วยังไม่ได้แชมป์ การแข่งขันสุดประหลาดใแกับในมอนเตเนโกรมีการค้นหาบ้านพักนักกีฬาที่ขี้เกียจที่สุดพบเห็นผู้เข้าแข่งขันนอนเอื่อยเฉยบนเตียงกว่า1เดือนแล้วจะดูเหมือนว่ามันคงจะไม่จบง่ายๆเทศกาลคนขี้เกียจซึ่งจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีในมอนเตเนโกรมีเส้นชัยหนึ่งที่พิเศษอย่างมากคือใครก็ตามที่นอนเล่นอยู่แต่บนเตียง ได้เวลานาน,านที่สุดจะรับรางวัล900ปอนด์หรือ1,035 0 0กับยูโรหรือประมาณ40,000บาทในขณะที่ยูเครนก็กรุ่มนาย,ยกรัฐมนตรีของฮังการียืนยันจะไม่ทำการสนับสนุนยูเครนอีกต่อไปอ้างปมจำกัดสิทธิชนกลุ่มน้อยนาย,ยกรัฐมนตรีวิกเตอร์ออบานนะครับแห่งฮังการีประกาศต่อสภา วารบาลของตนเองจะไม่สนับสนุนยูเครนในกิจกรรมระหว่างประเทศอีกต่อไปจนกว่ายูเครนจะให้การรับรองสิทธิของคนเชื้อสายฮังการีในการใช้ภาษาของตนเองได้ภายในประเทศของยูเครนเหตุการณ์โอระทึกเกิดขึ้นเมื่อสิงคโปร์ได้มีการทำลายระเบิดยุคสงครามโรคหนักจำนวน100กิโลกรัมสั่งอพยพคนขวา4,000คน ผู้เชียวชาญด้านเก็บวัตถุระเบิดของกองทัพสิงคโปร์ทำลายระเบิดยุคสงครามโลกครั้งที่สองน้ำหนัก100กิโลกรัมซึ่งพบบริเวณไซต์ก่อสร้างแห่งดึงส่งผลให้ต้องมีการอพยพประชาชนหลายพันคนออกจากพื้นที่ในทันทีนะครับพี่ชายก็ยืนดูน้องสาวของตนเองจมน้ำตายต่อหน้าต่อตา ชายวัย26ปีรายหนึ่งถูกกู้คุมตัวที่กลัวล,ลำเปอร์ในประเทศมาเลเซียนะครับสอบสวนกรณีให้น้องสาวไม่ชัดเจนว่าต่างมารดาหรือมารดาเดียวกันอายุ4ขวบจมน้ําเสียชีวิตก่อนหน้านี้เมื่อช่วงต้นเดือนโดยทําการจับกลุ่มครั้งนี้มีขึ้นหลังจากตํารวจสอบภาพวงจรปิดเห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจากกล้องวงจรปิดพบผู้ต้องสายเป็นพี่ชายต่างมารดาหรือไม่ต่างมารดา ยืนอยู่ใกล้กับสระว่ายน้ําตอนเกิดเหตุอย่างไรก็ตามดูเหมือนว่าเขาแค่ยืนดูเหยื่อค่อยๆจมน้ําโดยไม่ดำเนินการใดๆเพื่อทําการช่วยเหลือน้องสาวแม่แต่น้อยคดีนี้กําลังอยู่ระหว่างการสอบสวนภายใต้มาตรการ3 1ของพระราชบัญญัติเด็กและเยาวชนมาเลเซียตามคำตามคำกล่าวหาปฏิบัติไม่ดี เพิกเฉยละเลยหรือทอดทิ้งเด็กซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในขณะที่ชาวเน็ตถึงกับอึง้งประธานบริษัทจีนลงทุนกินสบู่โชว์นะครับพิสูจน์ใช้วัสดุซึ่งเป็นวัตถุดิบธรรมชาติไร้สารอันตรายกลายเป็นกระแสฮือฮาในโลกโซเชียลมีเดียของจีนเมื่อประธานบริษัทผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดแห่งหนึ่งลงทุนกินสบู่โช เพื่อพิสูจน์ว่าสบู่ของเขานั้นใช้วัตถุจากธรรมชาติล้วนๆและไม่เป็นอันตรายคลิปนี้ถูกแชร์เป็นไวรัลนะครับบนแพลตฟอร์มเว็บป ổ, วยปัวนะครับบริษัทผงหวยนะครับได้เอาก้อนสบู่ขึ้นมากัดกินจากนั้นก็ดื่มน้ำตามลงท้องหน้าตาเฉยนะครับเขาบอกว่ามันไม่ก่อให้เกิดผลข้างเคียงอย่างแน่นอนและ เมื่อมันเข้าไปในร่างกายก็จะย่อยสลายเป็นไขมันและน้ำมันด้วยนะครับในขณะที่เจ้าที่อาวุโสจีนญี่ปุน่นนะครับแล้วก็เกาหลีใต้ร่วมหารือที่กรุงโซลนะครับเห็นพ้องจัดการประชุมสมมิตรในเวลาที่สะดวกนักการทูตนะครับระดับสูงของเกาหลีใต้จีนและญี่ปุน่นลงความเห็น พ้องนะครับที่จะมีการจัดการประชุมสมิตรระหว่างผู้นำของสามชาติโดยเร็วที่สุดนะครับในวันเวลาที่ทุกฝ่ายสะดวกตามคำถแถลงของกระทรวงการต่างประเทศของเกาหลีใต้นะครับที่เกิดขึ้นอย่างเป็นทางการในขณะที่ยูเครนมึนฝูงเรือรัสเซียยังสามารถเปิดฉากโจมตีทะเลดำถึงแม้ว่าผู้มิชการจะโดนสังหาร เป็นที่ฮือฮาประธานาธิบดีเชียเชียนสยบข่าวลือโคมา่าโปรสาธนะชมลูกชายวัยรุ่นแข็งแกร่งอย่างพ่อทำร้ายนักโทษสำนักข่าวเอเจนซี่กับสำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่าข่าวกรองยูเครนเปิดเผยว่าเป็นที่ประหลาดถึงแม้ว่าผู้บัญชาการกองทัพเรือรบของรัสเซียจะโดนสังหาร แต่ถ้าว่าฝูงเรือรบรัสเซียยังคงสามารถเปิดฉากโจมตีทะเลดำต่อไปแต่ไร้ระบบเหมือนไก่วิ่งแบบไร้หัวผลจากปูตินไม่ได้คุมเองโดยตรงด้านประธานาธิบดีของเชเชนรามซานนะครับคาดิลอฟแสดงตัวต่อสาะชนนะออกเปิดปากชื่นชมลูกชายผู้ทำร้ายนักโทษเผาคัมภี์กุรอาน ยืนยันเป็นสิ่งที่ถูกต้องในเชิงปรากฏการณ์ตอนนี้จีนญี่ปุ่นแล้วก็ทางเกาหลีใต้นะครับกำลังจะมีการประชุมจับมือกันตอนนี้ในฝั่งของเอเชียกำลังมีปัญหาหลังจากที่สหรัฐอเมริกามีการสนับสนุนทางฝั่งเกาหลีใต้ในการทำสงครามกับจีนนะครับตอนนี้ระดับการทูตระดับสูงไม่ว่าจะเป็นจีนญี่ปุ่นนะครับแล้วก็เกาหลีใต้ กลงที่จะมีการประชุมหารือการจับมือกันเพื่อยุติสงครามและเพื่อยุติความขัดแยง้งตอนนี้สหรัฐอเมริกาพยายามสนับสนุนให้เอเชียตะวันออกเฉียงใต้กลายเป็นสงครามในขณะที่ก่อนหน้านี้จีนก็มีการเตือนอย่างเป็นทางการนะครับว่าการที่มีการยุตยงแบบนี้นะครับเอเชียก็จะเกิดสงครามเกิดขึ้น ไม่ต่างจากยูเครนนะครับซึ่งมีการซ้อมรบกันหลายต่อหลายครั้งและตอนนี้มีการยิงขีปนาวุธแล้วก็เริ่มทดลองการใช้อาวุธนิวเคลียร์ในฝั่งของเอเชียซึ่งเป็นสิ่งที่เรียกว่าอันตรายอย่างมากเชิงงานสังเคราะห์ที่น่าสนใจคือกลุ่มบริกนะครับที่ประกอบไปด้วยอินเดียนะครับจีนรัสเซียและก็แอฟริกาซึ่งเป็นแกนนำหลัก ความพยายามที่ผ่านมานะครับของแคนาดาที่พยายามจะบีบให้อินเดียออกจากกลุ่มดังกล่าวนะครับซึ่งจะส่งผลทำให้กลุ่มบริกนั้นจะไม่สามารถเกิดความเข้มแข็งได้โดยง่ายนะครับการตั้งกลุ่มบริกขึ้นมาก็เพื่อที่จะลดการใช้เงินดอลลาร์สหรัฐและจะสร้างเงินสกุลของตนเองขึ้นมาเรียกว่ากลุ่มบริกนะครับแต่อย่างไรก็ตาม การสร้างสกุลเงินของตนเองนั้นยังไม่เกิดขึ้นตอนนี้จึงมีการนำเงินของแต่และประเทศมาทำการซื้อสินค้าและค้าขายกันเองทำให้เงินดอลลาร์สหรัฐอเมริกาถึง 180. ร้อยละ80ดถูกเลิกใช้ประกอบกับสภาวะเศร,รษฐกิจของสหรัฐอเมริกาอังกฤษและก็ญี่ปุ่น กำลังตกต่ำอย่างต่อเนื่องและหนี้สาธารณะกําลังเกิดขึ้นสูงที่สุดในประวัติการนะครับกว่า300ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐอเมริกาเลยทีเดียวสถานการณ์จนถึงขนาดนี้ถึงทําให้ประเทศต่างๆโดยเฉพาะในฝั่งสหภาพยุโรปจึงเร่งต้องการที่จะให้เกิดสงครามจึงเร่งที่ต้องการจะให้เกิดโรคระบาดเพื่อได้ขายวัคซีนและได้ขายอาวุธมากขึ้นนั่นเองนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศ ก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อกัอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทําความดีเพื่อความดีผมเธอศักดิ์เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ ประเทศสยามทั่วโลกขนานนามนครราชามีองค์กษัตริย์ตราปกป้องทรงครองนครจักรัรรดสมัยสยามนามไทยรุงเรืองมอมรสถิตสถาพรนะครแห่งอูชนี โวยราชูชาองค์กษัตริย์ปราศืบสันตติวงศ์กษัตริย์ทุกพระองค์ทรงไว้ซึ่งบารามีราาพระพรู้สืบสารขติยะจารีประเพณนพระองค์จัก,ร,กรีส,รสรวยราชสมบัติตามบรรัญญาผืนเทียนบา เลิงองค์กษัตร์ราชาพระูทรงบุญทรงครองไอสูนวิสุทดดุเทพอวตารสถิตบันลังทองแปรสังประโคมก้องบันดอกกัมสดานเลือแห่นสุพันคขันติยันสงางาน กายผสกทั่วไทยถวายพระพรมหาวชิราลงกรสเสด็จขึ้นครองเขตขามสยามนามนี้แสนสองสดุดีมีก,กษัตริย์เจริญาทั่วทุกเขตขามปิติอินดีไทยมีองค์กษัตริย์ตรา ถลิมองค์กษัตริย์ราชาพระผู้ทรงบุญทรงสรองไอทูนวิสุดดุเทพอวตารสดิตบันลังทองแตรสังประโคมก้องบันดอกกังสดาเมื่อแทนสุบันขันธิยาสงางา พระนตลดกายผศบทั่วไทยถวายพระพรมหาวชิราลงกอนเสด็จขึ้นครองเขตขามสยามนามนี้แส,สองสตุดีมีกษัตริย์เจริญตาม่วสทุดเขตคามปิติอินดีไทยมีองค์กษัตริย์ตรา ยามน้ำมีแท้ซ้อมสดุดีมีกษัตริย์เกิดมาทั่วทุกเขตทคาปิติยินดีไทยมีองค์กษัตริย์